สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเป่าขลุ่ย ล้านนาร่วมสมัยนะครับคีย์ B flat เบื้องต้นนะครับขลุ่ยล้านนาเนี่ยจะจับ ไม่เหมือนกับขลุ่ยไทยนะครับ และไม่เหมือนกับขลุ่ยหลิบและไม่มีรูนิ้วค้ำด้วยนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของขลุ่ยล้านนารูจะเท่ากันหมดนะครับอันนี้เป็นเสียงที่ เพิ่มทำขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งจะเป็นเสียงที่สูงกว่าเสียงเดิมขึ้นมาอีกขลุ่ยล้านนาเดิมนะครับจะมี2เสียงนะครับอันนี้จะเป็นล้านนาเดิมเลยปิดหมดจะเป็น E flat แต่มันไม่ใช่ขลุ่ยคีย์ E flat นะครับจริงๆอ่ะล้านนาจับโดตรงนี้ก็คือโดอยู่ตรงไหนก็นับคีย์ตรงนั้นนะครับจะเป็นเสียง A flat นะครับแล้วก็จะมีอีกเสียงหนึ่งที่เป็นเสียงแห่ประยุกต์ใช้เป่าแห่ประยุกต์ร่วมกับเครื่องตีสากลพวกคีย์บอร์ด กีตาร์หรือว่าเบสนะครับอันนั้นจะเป็นเสียงที่ถัดขึ้นมาอีก ครึ่งเสียงก็จะเป็นปิดหมดเป็น E นะครับ ปิดหมดเป็น E แล้วก็ในตำแหน่งโดเนี่ยจะเป็น A นะครับขลุ่ยล้านนาจะมี2เสียงถ้าพูดไปแล้วก็คือคีย์ A flat กับคีย์ A นั่นเองครับส่วนเรานี้นะครับจะเป็นคีย์ B flat ซึ่งก็จะสูงขึ้นมาอีกครึ่งเสียงครับตำแหน่งปิดหมดเนี่ยปิดหมดจะเป็น F นะครับในตำแหน่งโดจะเป็น B flat นะครับเดี๋ยวลองเสียงดู อันนี้ขลุ่ยคีย์ B flat นะครับ ระดับเสียงเดียวกันแต่เนื่องด้วยท่อมันไม่เหมือนกันนะครับความแน่นความกว้างมันก็ไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงสูงนะอันนี้จะเป็น โดตัวที่2เดี๋ยวเราจะเป่าโดตัวที่3ของขลุ่ยเราใหญ่นี้ อันนี้เป็นโดตัวที่3นะครับ แต่เราจะเป่าตัวที่2ของตัวนี้ นะครับตัวที่2เท่าตัวที่3นะครับก็ลองเล นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลอง สาธิตการไล่บันไดเสียงนะครับโดเรมีฟาซอลลาทีโดหรือว่า major scale นะครับบันไดเสียง8ขั้นนะครับ ก็ เริ่มโดตรงนี้นะครับเริ่มโดตรงนี้ เร มี อันนี้เป็นมือซ้ายนะครับในกล้องเราจะเห็นเป็นสลับข้างนะครับซึ่งวิธีการฝึกเนี่ยมันไม่ยากนะครับหลายๆท่านที่ชอบขลุ่ยจริงๆเนี่ยผมอยากเชิญชวนนะครับให้ทดลองเป่าขลุ่ยของทางเหนือดูบ้างนะครับซึ่งสามารถเป่าเพลง สามารถใช้เป่าเพลง ที่ใช้ขลุ่ยคีย์ B flat ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนเพ็ญหรือเพลงเสน่หาแสนแสบนะครับก็สามารถใช้เป่าได้นะครับเพียงแต่เสียงก็จะออกแหลมๆนิดนึงนะครับแล้วก็การเรียงโน้ตอาจจะเรียงไม่เหมือนกันนะครับจะมีตารางโน้ตไปให้ครับเป็นชุดของโครมาติกเลยนะครับก็มีครึ่งเสียงนะครับมีครึ่งเสียงขลุ่ยเมืองขลุ่ยล้านนาเนี่ยจะเริ่มต้น ถ้าปิดหมดเนี่ยจะเป็นซอนนะครับตำแหน่งโดจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ดูนะครับมีคู่มือไปก็ไม่ยากครับบางตัวที่มันสูงมากๆมันก็อาจไม่ได้ใช้เราก็ใช้ที่มันพอประมาณที่จะไปได้นะครับเพราะว่าขลุ่ยเสียงสูงเนี่ยเป่า รบกวนข้างบ้านมากเลยนะครับเสียงสูงมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองเป่าให้ดูนะ ถ้าสูงกว่านี้ก็จะสูงมากๆแล้วนะครับก็ปิดหมดนะครับก็จะเรียงตามตารางโน้ตเลยนะครับ ปิดหมดเป็นซอนนะครับปิดหมดเป็นซอนนะครับปล่อย1นิ้วเป็นลาครับก็จะเป็นซอนต่ำนะครับขลุ่ยล้านนาจะมีซอนต่ำ นะครับจะไม่เหมือนขลุ่ยไทยนะฮะก็คือ จะมีซอนต่ำลาต่ำทีต่ำนะครับ ถัดจากโดลงมานะซึ่งขลุ่ยไทยไม่มีละโดก็จะเป็นโด สูงยกเว้น เพิ่มวิธีการทำขลุ่ยแบบขลุ่ยโลบีนะครับใส่กระเดื่องตรงท้ายนะครับซอนนะครับลานะครับที โด เร มี ฟา นะครับซอน ซอนนะครับซอนจับได้สองที่ซอน ซอนไม่มีรูนิ้วค้ำนะครับไม่มีรูนิ้วค้ำซอน ซอน ต่อไปลาสูงลานะครับทีสูง ที โด นะครับเดี๋ยวผมจะลองเป่าแค่นี้ให้รับชมก่อนนะครับ นะครับ เริ่มจากซอนนะครับ อีกรอบนะครับเดี๋ยวขยับใกล้ๆเหมือนมันจะไม่ค่อยได้ยิน อันนี้ถึงโดนะเดี๋ยวจะขึ้นไปอีกนะครับ นะอันนี้ก็จะสูงสูงมากๆแล้วนะครับก็ตามปกติก็จะเล่นกัน ต่ำกว่านี้นะครับจะไม่เล่นสูงขนาดนี้แต่เผื่อจะได้ใช้นะครับ ก็ซอนสูงนะครับซอนสูง ก็เรียงโดอย่างนี้ เราอาจจะไม่ชินในการวางนิ้ว ข้างบน4ข้างล่าง3นะครับแต่ถ้าทางนิ้วการจับอย่างเงี้ยมันจะไปได้หลากหลายมากเลยนะครับซึ่งมันเป็นการเป่าขลุ่ยในรูปแบบใหม่ที่ผมอยากเชิญชวนให้ทุกท่านลอง สัมผัสดูครับว่าเป่าออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งในตำแหน่งของโครมาติกหรือว่าเครื่องเสียงนั้นนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับอย่าง ตัวซอนนะครับ ซอน sharp หรือลาแฟตก็เหมือนเดิมครับใช้วิธีการเปิดครึ่งรูนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ต่อไปเป็นลานะครับ แล้วก็ในตำแหน่งลา sharp นะครับหรือว่า T flat นะเราจับงี้ นะครับแล้วก็ ที แล้วก็โด แล้วก็ในตำแหน่งของโด sharp เนี่ยเราจะไม่มีครึ่งเสียงนะโด sharp โด sharp จะจับอย่างนี้ นะครับโด เร นะครับแล้วก็เร sharp ก็จะเป็นลักษณะของ การจับอย่างนี้ นี่ แล้วมีกับฟาเป็นเครื่องเสียง นิ้วเดียวเป็นฟา sharp นะครับแล้วก็ซอน แล้วก็ซอน sharp สูงก็จะ ซอน sharp สูงนะครับ แล้วก็ลา เนี่ย ปล่อยหมดก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้ นะครับแล้วก็ลา sharp สูง จับที่เดิมนะครับ แล้วก็ทีสูง แล้วก็โดสูง นะประมาณนี้มีตารางโน้ตไปให้นะครับฝึกไม่ยากและทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการเป่าเป็นขลุ่ยที่ลม พอดีพอดีนะถ้าลมเกินมันก็จะไม่ค่อยเพราะนะครับเสียงมันก็จะมีปริ้นออกมาบ้างแต่ด้วย วิธีการเป่าของขลุ่ยล้านนาเดิมๆเนี่ยเขาจะ กระแทกสูงอยู่แล้วครับไม่มีต่ำครับสูงอยู่แล้ว ครับก็จะโทนเสียงอย่างนี้เลย ขนาดความยาวแค่33เซนพกพาสะดวกครับพกพาสะดวก ก็เดี๋ยวลองเป่าเพลงสมมุติว่า เรารู้แล้วตำแหน่งโดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันเป็นเสียงเดียวกับ B flat เลยก็คือขลุ่ยคีย์ B flat แหละแต่เปลี่ยน ตำแหน่งโดมาไว้ตรงนี้ซึ่งเป็นลักษณะของการจับ ในรูปแบบของขลุ่ยล้านนานะครับขลุ่ยเหนือขลุ่ยเมืองนะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นในโพสต์ที่เขาขายตามตลาดขลุ่ยว่าขลุ่ยหลิบพื้นเมืองบ้างนะครับขลุ่ย เมืองบ้างขลุ่ยล้านนาบ้างนะครับก็ว่ากันไปนะครับก็จริงๆแล้วผมตั้งชื่อขลุ่ยล้านนาเนี่ยก็คือ เดิมนะครับทางเหนือนี่เราเป็นอาณาจักรล้านนานะแล้วขลุ่ยก็มีมา นานแล้วมีในประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับตั้งแต่ พ่อขุนเม็งรายมหาราชนะครับก็มี เรื่องเล่ามี อยู่ใน ตำนานอะไรสืบต่อกันมารวมถึงเพลงต่างๆด้วยก็มีการใช้ขลุ่ยนะครับมีการใช้ขลุ่ย อันนี้ก็ไม่แม่นก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้มากนักนะครับ ซึ่งเราจะมาพูดถึงวิธีการเป่า อย่างสมมุติเราจะเป่าเพลงเดือนเพ็ญเนี่ยคีย์ B flat เนี่ย เดือนเพ็ญ B flat นี่จะเริ่มต้นที่ TT นะครับ TT เดี๋ยวผมลองดูก่อน ซึ่งการเป่าคีย์ C กับคีย์ B flat เนี่ยเราจะ ลงต่ำไม่ได้เราลงต่ำไม่ได้เลยนะครับเราก็จะใช้วิธีการนี้ครับ ถ้าตามโน้ตมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะให้มันมีเสียงทีต่ำเนี่ยก็คือเราต้องปิดตัวนี้ นะครับปิดตัวนี้มันก็จะเป็นทีต่ำเดี๋ยวลองให้ดูเลยนะเพราะว่า เราจะได้ยินกันในเรื่องของขลุ่ยโลบีนะขลุ่ยโลบี อันนี้ทำให้ดูนะครับ ถ้าไม่ปิดตรงนี้จะไม่มีทีต่ำนะแต่ขลุ่ยล้านนาเนี่ย โดมันอยู่ข้างบนแน่นอนมันต้องมีทีต่ำนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาตำแหน่งโน้ตที่เป็นทีทีนะ ทีทีนะครับ โดเรมีฟาซอนลาทีนะครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ทีสูงนะครับ ที่สูงนะครับไม่อาจจะไม่ชินมือมากรวมผมด้วยนะครับเราก็จะฝึกไปพร้อมๆกันนะครับในระหว่างที่ผมทำขายในระหว่างที่ผมรีวิวผมก็จะมีการฝึกไปด้วยใน ตัวโน้ตในเรื่องของตำแหน่งโน้ตต่างๆนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีตัวทีต่ำ ตัวนี้เราต้องทำให้มันมีตัวต่ำ ถ้าเราแกะตัวนี้เป็นปกติมันจะไม่มีเลยนะครับมันจะไม่มีเลย มันจะเป็นเสียงโดนะครับเราต้องขึ้นข้างบน หรือ เป็นการพักโน้ตรอเสียงนะครับก็ประมาณนี้ครับ หรือถ้าเราจะเป่าเพลงอื่นนะครับเราจะเป่าเพลงอื่นอย่างเช่นเพลงเสน่หาเพลงเสน่หานี่เราจะเดี๋ยวใช้อีกเรา คีย์ B flat จะเริ่มต้นตรงนี้นะครับโดเรนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โดเรมีโดเรนะครับอันนี้โด นะครับก็พอเป่าได้นะครับแต่เพลงที่ มันตรงตามปกติอย่างวันนั้นผมเป่าเพลง นักร้อง มันนอกนะครับ เพลงนี้ครับ อันนี้ก็ติดทีเหมือนกันแต่มันเรียงดีพอมันเรียงดีแล้วเราฝึกมาดีมันก็จะเป่าได้ดีครับ ก็จะไปได้ประมาณนี้ครับแต่สามารถฝึกได้เดี๋ยวผมทำโน้ตทำอะไรออกมานะครับก็ เดี๋ยวค่อยๆทำคลิปสอนเป่ากันไปนะครับแต่เป็นขลุ่ยที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งพกพาง่ายสะดวกแล้วก็เป็นหนึ่งในขลุ่ยที่ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับเป็นขลุ่ยล้านนานะครับซึ่งอาณาจักรล้านนาก็มีมาอย่างยาวนานครับ ก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับราคาไม่สูงครับ ในช่วงแนะนำเนี่ยราคาก็เป็นปกตินะครับราคาเทียบเท่าขลุ่ยฝึกหัดราคาประหยัดเลยแต่ท่านจะได้พู่สวยๆนะครับห้อยประดับไปเป่าเท่ๆเลยนะครับแต่ขลุ่ยฝึกหัดราคาประหยัดนี่จะไม่มีพู่นะอันนี้เป็น PVC ธรรมดาครับ PVC ธรรมดาธรรมดาเลยแต่ว่าเราจะไปตรงที่เสียงนะครับซึ่ง การเช็คเสียงเราก็จะมีระบบเหมือนกันอย่างสมมุติว่าซอนใช่ไหมครับคู่ควงซอนนะ คู่ควงลา นะครับ ก็จะมีคู่เหมือนกันนะครับโด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับ ก็คู่ออกเทปนะครับคู่8นั่นเองนะครับ ดาวดวงเดือนลองดาวดวงเดือนสักหน่อยนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวจะเริ่มลงโพสต์นะครับช่องทางในการสั่งซื้อนะครับ เป็นกลุ่มนะครับกลุ่ม ตลาดขายขลุ่ยออนไลน์นะครับวงเล็บ1ขลุ่ยบรรเลงนะครับก็ไปสั่งซื้อในนั้นได้หรือว่าทาง Facebook ส่วนตัวนะครับสมเดชฟองสมุทรเป็นภาษาไทยหรือว่าทางเพจ1ขลุ่ยบรรเลงได้ครับเดี๋ยวผมจะแปะช่องทางการสั่งซื้อ ขลุ่ยนะครับไว้ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับยังไงก็ฝากทุกท่าน ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับขลุ่ยล้านนาร่วมสมัยครับ จาก1ขลุ่ยบรรเลงนะครับมีโน้ต มีตารางโน้ตนะครับไปฝึกหัดให้แรกๆก็อาจจะแปลกๆสักนิดหนึ่งนะครับแต่ผม ยืนยันว่าถ้าท่านได้สัมผัสขลุ่ยล้านนานะครับ อย่าง จริงจังแล้วนะครับท่านจะหลงรักขลุ่ยล้านนาร่วมสมัยนะครับจากผม1ขลุ่ยบรรเลงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขอลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ